สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดตราด เราจะไปเกาะกูดกันนะคะทริปสามวันสองคืน
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เก็บของค่ะ ของเยอะมาก
โอ้โหก็เหมือนคนบ้านมา อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อืม
ของใช้ ลงฝั่งนี้ โดดเลย อันนี้คือเรือของเรานะคะ เรือที่จะพาเราไปเกาะกูด
ตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับ
เกาะกูด มีคน ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะกูดกันแล้วนะคะ เราก็มาถึงเกาะกูดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตามไปเลย น้ำใสมากเลยนะคะ แบบมองเห็นทรายแล้วก็เห็นข้างล่างได้ชัดมาก เดี๋ยวเราไปดูที่พักกันค่ะ เฮ้ยมีที่อาบน้ำหลังจากที่เล่นน้ำเสร็จแล้วด้วยค่ะ เดี๋ยวเราขอไปเช็คอินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจะมาเก็บบรรยากาศให้ดูอีกรอบค่ะ เราก็ไปดูห้องเรานะคะ อ๋อพักคนละที่ เรามาดูห้องกันนะคะ ว้าว นี่ห้อง มีผ้าเช็ดตัวให้ มีผ้าเช็ดผมให้ค่ะ เรียบร้อย เลื่อน เดี๋ยวขอวางกระเป๋าก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันกับหลังห้อง โห ห้องน้ำ น่ารักมาก คือบรรยากาศห้องน้ำแบบ ธรรมชาติมาก เราตากผ้า อาบน้ำไหม นี่มีต้นไม้ในห้องน้ำด้วย คือแบบดีอะค่ะ คนเก็บกระเป๋าเราค่ะ ทำหน้าที่ไป <laughs> อันนี้คือคนใช้นะคะ และนี่คือคนรับใช้ค่ะ
จ้า เย้
มองแรงเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บบรรยากาศข้างล่างให้ดูใหม่ค่ะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา แยกย้ายกันทำกิจกรรม แดดร้อน ไม่รู้จะทำอะไรกัน ก็
ตอนนี้ก็เวลา สี่โมงแล้ว แดดกำลังสวยเลยค่ะ
แสบตา ร้อนแดด
นี่ค่ะ มีคนกำลังถ่ายรูปเยอะเยอะ
เดี๋ยววันนี้
หาดสวยนะคะ
เดี๋ยว
สวยมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่น เรืออะไรนะพายักเหรอ เรือคายัก เดี๋ยวไป เดี๋ยวเราจะไป
พายเรือคายัก
พายเรือคายักกัน
เจอกันทริป พายเรือคายักค่ะ เรากำลัง ชมพระอาทิตย์ตกดินโดยการพายเรือพายักกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเราจะมาเก็บบรรยากาศบาร์ข้างล่างกันนะคะ
กลับมาแล้ว
เราพี่เก็บเก็บฮะ
รับอย่าง เพื่อ มันจะจม ฮะ เออในทางนี้แล้วก็เลี้ยวไป เราไปไหน
มากินข้าวเย็นค่ะ
อืม ข้าวเย็นหรือข้าวร้อน
ข้าวร้อน
เออ
เพราะตอนนี้มันไม่เย็นแล้ว
อืมเป็นไป
เดี๋ยวหน่อยก็เอาส้อมจิ้มตับห่านแล้วก็ทำเหมือนมาสองเช้าวันจันทร์ ตอนเช้าน้ำใสมาก นี่นี่นี่เห็นโขดหินชัดเลย เห็นไหมคะ คือตอนเช้ายังมีคนว่ายน้ำอะค่ะ คือน้ำมันใสมาก ใสจริง
อันนี้ก็เป็นข้าวเช้าของเรานะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ จะกินหมดไหม
หมดจิ
อืม ของมันซะเยอะเลย หลังจากเรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไป
แว้นมอไซค์
แว้นรอบเกาะนะครับ เราจะไปที่ไหนบ้าง เราดู นี่ก็คือ
ผู้ร่วมชะตา
สกอยคาเวน <laughs> อืม
มาแล้วโอ้ย
เบย
ชอบเร่งเครื่องปะเนี่ย
มันเอาชุดมากี่อันเนี่ย
เนี่ย เตรียมชุดมาอยู่เป็นอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่
นี่ก็เหล่าสกอย
เหล่าสกอยของวันนี้
ยังหาเด็กแว้นไม่ได้เลยค่ะ
โอ้ยหาเด็กแว้น
ของเราคันนี้ใช่ปะเออคันนี้
ทางนี้
คันนี้ คันนี้คันนี้
เอาน้ำมาด้วย
อ่ะไปไปไปเลยไปเลย อืม โอ้ติดทะเลเลยตอนนี้ โอ้โห เฮ้ยวิวได้วิวได้ อ้าวเขาบอกห้ามจอดไม่ใช่เหรอเราเลยห้ามเข้า
เอาเขาบอกห้ามจอดออกห้ามเข้า
เกาะกูด ขอคุด
มังคุด
ขอคุด
<laughs> เฮ้ยเราน่าจะมาเล่นทรายมาเล่นตรงนี้ปะ
ได้มันถ้าตอนที่น้ำน้ำมันแบบตอนเช้าๆอ่ะน้ำมันจะลงใช่ปะแล้วมันเป็นแบบน้ำน้อยๆแล้วหาดมันจะสวยมาก
อืม
เยอะๆอ่ะขาวๆเยอะ
เล่นน้ำเลยไหมล่ะ
เสียงคลื่นกระทบ
น้ำตกเลย
ฮะ เปียกๆไปนี่แหละแล้วก็
นั่น
พี่เกม พี่เกมถอดเสื้อก่อน
เราก็มาถึงทางเข้าน้ำตกของเจ้านะคะ น้ำตกของเจ้า เดินเท้าจากตรงนี้ลงไปถึงน้ำตกก็ประมาณ สี่ร้อยเมตร แต่ว่าเราได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะ อ้าท่อส่งน้ำธรรมชาตินี่ แล้วเราก็เดินมาถึงน้ำตกของเจ้าแล้วค่ะ ฮัลโหล ว้าว ลื่นนะคะ ต้อง แบบ ต้องระวังแบบหนักมาก ข้างล่างก็เป็นน้ำเป็นลื่นๆข้างบนเป็นหินชันๆเราต้องจับเชือก โอ้ย ก็เป็นหินหินนะถ้ามาทางเนี้ย แต่ก็ง่ายกว่าทางนั้นที่ลื่น เดี๋ยวเจอกันตรงน้ำตกเลยค่ะ ขอ เดินข้ามหินก่อน เสียวมาก ถึงแล้ว โอ้ มีอะไรเล่นแบบมีหวาดเสียวด้วย เดี๋ยวเราไปหาที่นั่ง ชิวๆกันค่ะแล้วก็เล่นน้ำ เราก็จะนั่งตรงนี้นะคะ ซึ่งร่ม เมื่อกี้เอาเท้าแช่น้ำน้ำเย็นมากค่ะ ตรงนี้วิวด้วย ตรงนี้วิวสวยด้วยนะคะ นี่เพื่อนกำลังตามมาค่ะ พี่โอมานี่ สปาเท้า มีปลา
ทำไมปุ้นหน้าตาเหมือนปลาจังวะ ที่ปลาปุ้น เฮ้ยมีชีวิตใหม่ว่ะ
ไม่ใช่ มันชื่อปุ้ง
อ๋อปุ้น
น้ำใสจนเห็นปลา เห็นปลาไหมคะ
นอนลงไป
ไม่เอา
<laughs> นอน
จับมันนอนลงไป
ถ่ายคนเดีย
<laughs> ถ่ายแล้ว
ว
ถ่ายแล้วเนี่ย
เอาลองเอาจะลองหัวให้นะ เอาพี่เสียบหัวให้
เออฉันมียานวดผมซื้อมาสองซอง
อ่ะ เฮ้ยอยากเปียกกับเปียกข้างนั้นนี่แหละ
โอ้ข้างหน้าไม่เปียก
เอาข้างหน้าไม่เปียก
อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อค่ำของเรา หรือจะบอกว่า มื้อเที่ยงรวมมื้อค่ำ ตอนนี้เรากำลังจะเช็คบิลก่อน
ไหนไหน
ก่อนที่จะเช็คเอาท์
ห้อง ห้องไหนกินเยอะสุด เอาเงินเท่าไหร่
ราคาเป็นไงบ้าง ทั้งหมดมันสองพันเจ็ด
ทำนี้ค่ะ
<laughs> ชู
เท่าไหร่ทั้งนั้น
สองพันเจ็ดกว่ากว่า เฮ้ยแพงสุดแล้ว
อ่าเท่าไหร่อ่ะ
พันเก้า
อ้าวทำไมแพงกว่าเพื่อนวะ
เฮ้ยเราอาจจะกินอะไรแบบเยอะๆก็ได้
กินอะไรอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเช็คเอาท์อีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> ชิว สวัสดีครับ และนี้ก็เป็นอาหารเช้าของเรา ก็วันนี้ก็เป็น วันที่สาม ซึ่งเราก็จะเดินทางกลับ แต่อีกสักหน่อยเรากินเสร็จเราก็คงจะกลับไปเก็บของแล้วค่อยกลับมาเช็คเอาท์ ส่วนเรือก็จะมาตอนมารับเราตอนบ่าย อืมบ่าย ก็ เดี๋ยวกินอาหารอะไรกันก่อน แล้วคราวนี้ก็เจอกันอีกทีที่เรือครับก่อนขึ้น สวัสดีครับ ตอนนี้เรือของเราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็จะได้กลับขึ้นฝั่งกันนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณชั่วโมงสิบหรือกว่าๆประมาณนี้ ครับเดี๋ยวเก็บของกำลังจะกลับขึ้นฝั่งแล้ว
มีใครบางคนใช้แรงงานเราด้วยอ่ะ
ใช้แรงงานเลย
หนูให้ขนคนเดียวอ่ะ
เขาเรียกใช้แรงทาส